เรื่องลี้ลับที่ยังหาคำตอบไม่ได้จากทั่วโลก
บ้านร้างสร้างไม่เสร็จเชียงใหม่ กล้า ชายหนุ่มวัย 28 ปี เจ้าของช่อง YouTube ที่เชี่ยวชาญการท้าพิสูจน์สถานที่อาถรรพ์และเพื่อนร่วมทีมของเขา หนุ่ม ช่างภาพผู้ไม่พูดมาก คืนนี้พวกเขาตัดสินใจมาที่บ้านร้างที่สร้างไม่เสร็จ ชานเมืองเชียงใหม่ ซึ่งโด่งดังในตำนานเรื่องความเฮี้ยน และอาถรรพ์ของการก่อสร้างที่ไม่สามารถดำเนินการต่อได้ บ้านหลังนี้ถูกทิ้งร้างมานานกว่า 10 ปี โครงสร้างคอนกรีตขนาดใหญ่ มีเสาเหล็กและไม้ค้ำยันโผล่ออกมา และมีผ้าใบกันฝนสีดำปลิวไสวไปตามลม ตำนานเล่าว่า ช่างก่อสร้างคนหนึ่ง ชื่อบุญ เสียชีวิตจากอุบัติเหตุ ตกจากคานชั้นสอง แต่ศพของเขาถูกฝังอยู่ในเสาคอนกรีตต้นใดต้นหนึ่งของบ้าน เพื่อเป็นเสาหลักของอาคาร วิญญาณของบุญจึงวนเวียนอยู่ตรงนี้ และมักจะใช้เสียงของเขาเรียกหาคนที่มีดวงตก ให้เข้าไปเป็นเหยื่อ 1 นาฬิกา กล้าและหนุ่มปีนข้ามรั้วที่พังทลายเข้ามาในอาณาเขตของบ้านร้าง อากาศเย็นจัด และมีกลิ่นสนิม และปูนซีเมนต์เก่าคละคลุ้งไปทั่ว กล้าตั้งกล้องวีล็อก ทุกคนครับ บ้านร้างสร้างไม่เสร็จ เราจะเข้าไปพิสูจน์ชั้นสอง ชั้นที่เป็นจุดเกิดเหตุที่ช่างบุญเสียชีวิต ขณะที่พวกเขาเดินผ่านโครงสร้างเหล็ก กล้ารู้สึกถึงแรงกดอากาศที่น่ากลัว แล้วเขาก็ได้ยินเสียงแผ่วเบาดังมาจากข้างบน กล้า กล้า มาหาฉันหน่อยสิ เสียงนั้นแหบพร่าและเย็นเยือกเยือก และมันเรียกชื่อของเขาอย่างชัดเจน กล้าตัวแข็งทื่อ เขาไม่ได้บอกชื่อจริงของเขาในช่อง มีเพียงคนสนิทเท่านั้นที่รู้ หนุ่ม นายได้ยินไหม เสียงใครเรียกชื่อฉัน กล้ากระซิบ หนุ่มส่ายหัว เขาไม่เห็นและไม่ได้ยินอะไรเลย แต่กล้องวิดีโอของหนุ่มก็จับภาพเงาที่กำลังเคลื่อนที่อย่างรวดเร็ว เงาคนนั้นกำลังวิ่งวนอยู่บนคานไม้ชั้นสอง กล้าตัดสินใจบุกขึ้นชั้นสองทันที เขาต้องการเผชิญหน้ากับวิญญาณที่เรียกชื่อเขา เมื่อมาถึงชั้นสอง หอคอยของเสาคอนกรีตและเหล็กเส้น ดูน่ากลัวและมืดมิด พวกเขาเดินไปที่จุดที่คาดว่าช่างบุญตกลงมา ทันใดนั้น พื้นคอนกรีตที่พวกเขาเหยียบก็มีรอยแตกร้าวเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว เหมือนมีแรงดันจากด้านล่างกำลังดันขึ้นมา แล้วกล้าก็ได้ยินเสียงทุบดังมาจากภายในเสาคอนกรีตที่อยู่ข้างๆเขา ตุบ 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 เสียงนั้นเหมือนเสียงคนกำลังทุบผนังอย่างบ้าคลั่ง กล้าใช้เครื่องตรวจจับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ตรวจไปที่เสาต้นนั้น สัญญาณพุ่งทะลุขีดสุด เขารู้แล้ว วิญญาณของช่างบุญถูกฝังอยู่ในเสาต้นนี้จริงๆ แล้วเสียงเรียกหาชื่อก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ดังมาจากภายในเสา กล้า มาช่วยฉันสิ ฉันหนาว ฉันถูกฝังที่นี่ เธอต้องมาแทนที่ฉันนะ หนุ่มเริ่มหวาดกลัว เขาเห็นคราบสีแดงไหลซึมออกมาจากรอยแตกร้าวของเสาคอนกรีต คราบนั้นดูเหมือนเลือดที่แห้งกรัง กล้าสั่งให้หนุ่มถอยหนี แต่ก่อนที่พวกเขาจะหนี ผีช่างบุญก็โจมตีพวกเขาอย่างรุนแรง ไม้ค้ำยันและเหล็กเส้นที่อยู่รอบๆ เริ่มสั่นสะเทือน แล้วล้มลงพุ่งตรงมาที่พวกเขา เหมือนมีมือที่มองไม่เห็นกำลังขว้างใส่ กล้าและหนุ่มรีบวิ่งหนีออกจากบ้านร้าง พวกเขากระโดดข้ามสิ่งกีดขวาง แล้วพุ่งตรงไปที่รถปิกอัพที่จอดอยู่ข้างนอก ทันทีที่พวกเขาขึ้นรถ กล้าสตาร์ทเครื่อง แต่รถไม่ติด แล้วพวกเขาได้ยินเสียงคนหัวเราะดังจากด้านหลังรถ เสียงหัวเราะที่แหบร่านและเย็นชา กล้ามองไปที่กระจกมองหลัง เขาเห็นเงาผู้ชายในชุดเสื้อเปื้อนปูนกำลังยืนอยู่กลางที่นั่งด้านหลัง เงาผู้ชายกำลังยิ้มเยาะใส่เขา เงาบุญชี้มือมาที่กล้า แล้วพูดด้วยเสียงที่ดังลั่น กล้า เธอเป็นคนดี เธอต้องมาอยู่กับฉัน เราจะสร้างบ้านหลังนี้ให้เสร็จด้วยกัน เธอต้องมาอยู่ในเสาต้นที่ว่างอยู่ กล้าพยายามสตาร์ทรถอีกครั้ง แล้วรถก็ติด เขาเหยียบคันเร่งหนีออกไปอย่างรวดเร็ว ขณะขับรถหนี กล้ามองกระจกหลัง เขาเห็นเงาช่างบุญกำลังวิ่งตามรถเขาอย่างบ้าคลั่ง เงาผีวิ่งได้เร็วกว่ารถของเขา แล้วเขาก็เห็นโครงสร้างเหล็กเส้นพุ่งออกจากเงาผี เหล็กเส้นนั้นพยายามจะทุบรถของเขา นี่คือการติดตามอย่างบ้าคลั่ง ผีช่างบุญต้องการให้เขากลับไปที่บ้านร้างให้ได้ กล้าขับรถเข้าสู่เขตชุมชน ทันใดนั้น เงาช่างบุญก็หายไป แต่ที่เบาะคนนั่งข้างๆเขา มีเศษปูนซีเมนต์และเศษเหล็กเส้นขนาดเล็กวางอยู่ กล้ารู้แล้ว ผีช่างบุญได้ฝังชิ้นส่วนของบ้านร้างไว้ในรถของเขาแล้ว เขาถูกติดตามอย่างถาวร กล้ากลับมาถึงอพาร์ตเมนต์ของเขาในเชียงใหม่ เขาล็อกประตูอย่างแน่นหนา แต่การถูกหลอกหลอนก็เริ่มขึ้นทันที บ้านร้างได้ถูกย้ายมาอยู่ในอพาร์ตเมนต์ของเขาแล้ว กลิ่นปูนซีเมนต์และกลิ่นสนิมเหล็กลอยคละคลุ้งอยู่ในห้อง เสียงกล้าได้ยินเสียงค้อนทุบ และเสียงเลื่อยเหล็กดังมาจากผนังห้องตลอดเวลา คืนนั้นกล้านอนไม่หลับ เขามองไปที่ผนังห้อง เขาเห็นรอยแตกร้าวเกิดขึ้นบนผนังอย่างรวดเร็ว รอยแตกร้าวขยายตัวออกไปอย่างบ้าคลั่ง แล้วเขาได้ยินเสียงกระซิบดังออกมาจากรอยแตกร้าวบนผนังห้อง กล้า เรากำลังสร้างห้องใหม่ให้เธอ เราจะทำให้ห้องนี้เป็นเสาหลักของเธอ เธอไม่ต้องหนีหรอก มาเป็นปูนให้ฉันสิ ทันใดนั้น ผีช่างบุญก็ปรากฏร่างขึ้นที่กลางห้อง เขามีปูนซีเมนต์เปื้อนเต็มร่างกาย และมีเหล็กเส้นแทงทะลุร่างของเขา ผีช่างบุญยิ้มให้กล้า แล้วยื่นมือที่เต็มไปด้วยปูนมาหาเขา มาเป็นเพื่อนร่วมงานของฉันสิ เราจะสร้างบ้านหลังนี้ให้เสร็จด้วยกัน เธอต้องมาอยู่ในเสาที่ฉันเตรียมไว้ให้ กล้ารู้ว่าเขาต้องทำลายสิ่งที่เชื่อมโยงเขากับผีช่างบุญ กล้ามองไปที่เศษปูนซีเมนต์และเศษเหล็กเส้นที่อยู่บนโต๊ะ เขารู้แล้ว สิ่งเหล่านี้คือพันธนาการ กล้าคว้าค้อนมาทุบเศษปูนซีเมนต์นั้นอย่างแรง ปั้ง ทันทีที่ปูนซีเมนต์แตกละเอียด ผีช่างบุญก็กรีดร้องอย่างเจ็บปวด ร่างกายของเขาเริ่มมีรอยแตกร้าวเหมือนคอนกรีตที่ถูกทุบ กล้าคว้าเศษเหล็กเส้นมาหัก ทันทีที่เหล็กหัก ผีช่างบุญก็ทรุดตัวลง เหล็กเส้นที่แทงทะลุร่างของเขาก็หักไปพร้อมกัน ผีช่างบุญกรีดร้องเป็นครั้งสุดท้าย แล้วเขาก็สลายตัวเป็นฝุ่นปูนที่เต็มไปด้วยกลิ่นสนิม ฝุ่นปูนนั้นลอยออกทางหน้าต่าง มุ่งหน้ากลับไปยังบ้านร้างที่สร้างไม่เสร็จ รอยแตกร้าวบนผนังก็หายไปทันที กล้ารอดชีวิตแล้ว กล้าลาออกจากช่อง YouTube ทันที เขาไม่กล้าทำอาชีพที่ต้องไปท้าทายกับสถานที่อาถรรพ์อีกเลย เขาย้ายไปอยู่ต่างประเทศ แต่การถูกหลอกหลอนก็ยังคงอยู่ ผีช่างบุญได้ฝังตัวเองไว้ในความทรงจำของเขาแล้ว ทุกครั้งที่กล้าได้ยินเสียงเรียกชื่อของเขาจากที่ไหนก็ตาม เขาจะรู้สึกว่ามีใครบางคนกำลังตอกเสาเข็มอยู่ในหัวของเขา และสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือ ทุกครั้งที่กล้าเข้าใกล้โครงสร้างคอนกรีต หรืออาคารที่กำลังก่อสร้าง เขาจะเห็นเงาผู้ชายในชุดเปื้อนปูนกำลังยืนยิ้มให้เขา เงาผู้ชายจะชี้ไปที่เสาที่ว่างอยู่ กล้ารู้แล้ว ผีช่างบุญไม่ได้หายไปไหน เขายังคงตามหลังกล้าอยู่ตลอดเวลา เขารอคอยให้กล้าหมดอายุ แล้วเขาก็จะมาเก็บศพของกล้าไปฝังไว้ในเสาหลักของบ้านหลังไหนสักแห่ง เพื่อที่ทั้งคู่จะได้สร้างบ้านให้เสร็จสมบูรณ์ด้วยกัน ชั่วนิรันดร์ แล้วคุณล่ะ คิดว่ามีอยู่จริงไหม คอมเมนต์บอกเล่าเรื่องได้นะคะ อยากฟังเรื่องต่อไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง @เรื่องลี้ลับ 789 ด้วยนะคะ